สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับของเจ้า iPad Gen 9 นะครับ ในปี 2022 นะครับ ก็คือสวัสดีปีใหม่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็คืออยู่ที่บรรยากาศนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เป็นด้านหลังผม ผมก็จะพูดคุยแบบชิวๆนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ ในตัวนี้ที่ผมใช้งานมา ผมใช้งานตั้งแต่เปิดตัวมา ผมเปลี่ยนนะครับ แต่ก่อนผมใช้สีเป็นสีดำ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผม ในการใช้งานว่ามันดีไหมในปีนี้ สมควรซื้อไหม Gen 9 ในราคา 11,400 บาทนี่แหละ เป็น 64 จิกนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะ ก็ไม่สามารถใส่ซิมได้ครับ เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมว่ารุ่น Wi-Fi ประหยัดนะครับผมในการใช้งาน เพราะว่าผมก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ในโทรศัพท์มือถือเปิด Hotspot หรือว่าในการเปิดตัวเราเตอร์ที่บ้านครับผม มันก็ใช้งานได้ปกติ ใส่ซิมนี่ผมว่ามันไม่คุ้มค่าสำหรับผมนะ แล้วแต่คนครับ แต่ว่าโอเคครับ ผมใช้งานมา ถือว่าคุ้มครับในการใช้งาน เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาว่าเป็นไงบ้างนะครับ ขออ่านเลยนะครับว่ามันเป็นไงบ้าง วันนี้ก็อากาศดีนะครับผม เป็นวันที่ 5 นะครับที่ผมถ่ายนะครับ ก็จะลงวันนี้เลยครับ ตอนเย็น ผมถ่ายมาช่วงเที่ยงนะครับ ผมจะขออ่านคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับที่ว่าเพื่อนๆถามเข้ามาว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ในตัวของ iPad Gen 9 นะครับ ในรุ่นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมอัปเดตแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเวอร์ชันอะไร คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ เพราะว่าผมจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าบางคนอาจจะอยากใช้งานว่าเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 15.2 ครับ นี่ครับ นี่เป็นเวอร์ชัน 15.2 นะครับ เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์ก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะอยู่นะครับผมในช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะอ่านก่อน ผมจะเข้าไปในตัวที่ผมรวบรวมคำถามไว้ครับ ใน YouTube นะครับผม นี่ครับ เพื่อนๆถามมาว่า iPad Gen 9 ใช้งานระยะ 4 ปีได้ไหม เพราะว่ากลัวมันจะล้าสมัยหรือว่าอัปเดตไม่ได้ ก็คือของ Apple นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็คือสามารถใช้ยาวๆได้ 4-5 ปี อันนี้ผมคอนเฟิร์มนะครับ เพราะว่า Apple มันไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเก่านะครับ เป็นว่าอัปเดตได้ตลอดเวลา ผมรู้สึกว่า Apple ให้อัปเดตนานมากนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสครับ ซื้อ iPad Gen 9 สามารถใช้ได้อย่างยาวนาน 4-5 ปีแน่นอน ผมคอนเฟิร์มครับ แล้วก็ตัว iPad Gen 8 กับ 9 ความจุมันต่างกันไหม ก็คือตัวของ Gen 8 นะครับ จะเริ่มที่ 32 ตัวของ Gen 9 จะ 64 อย่างนั้นคุ้มกว่าไปเก็บเงินไปซื้อตัว Gen 9 ผมว่าคุ้มนะครับผม เรื่องราคาเนี่ยผมว่าคุ้มจริงครับ ตัว Gen 9 ไม่มี iPad รุ่นไหนคุ้มกว่านี้แล้วครับผม ลำโพง 2 ตัวที่ให้มาเสียงดีไหม ผมรู้สึกว่าลำโพงที่ให้มาเสียงดีมากครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับ iPad Air 4 นะครับ แต่มันเสียงอยู่ด้านล่างครับ เป็นแบบ 2 ตัวนี้เสียงครับผม แล้วก็ผมชอบนะครับ มันมีหูฟัง 3.5 แล้วก็สามารถเอาหูฟัง 3.5 ไปเสียบได้เลยครับ ในการฟังเพลงนะครับ แล้วถามว่าการหัวชาร์จที่แถมกับกล่องเป็นแบบไหน หัวชาร์จเป็น 20 วัตต์นะครับ สามารถใช้ชาร์จกับ iPhone ก็ได้ เราเอาของ iPhone ไปชาร์จ หรือว่าเราเอาของ iPad ไปชาร์จ iPhone ก็ได้ คือหัวชาร์จที่แถมมาก็เกือบราคา 690 นะครับ สายก็ 690 นะ นี่เลย แล้วก็ถามว่าทำไมสั่งซื้อรอของนานเลย ผมลองทักไปถามบาน่าไอทีหรือว่าช็อปพวก iStudio นะครับ รอของเกือบๆ 1-2 เดือนนะครับ เพื่อนๆ ก็จริงๆนะครับ บางช็อปเราเดินหาเผื่อมีฟลุกก็ดีนะครับ แต่ผมลองไปถามแล้วครับ ก็คือรอของเกือบๆ เกือบๆประมาณ โอ้ 1-2 เดือนจริงนะครับผมลองถามแล้วก็รอของจริงนะครับ แล้วก็ถามว่าการทัชใน iOS เวอร์ชัน15 ดีไหม ผมอยากจะตอบเลยครับว่าการทัชของ iPad Gen 9 คือดีมากอยู่แล้วครับ แล้วก็หน้าจอนะครับมันมี True Tone ด้วย คือดีมากหน้าจอมี True Tone ครับ ผมชอบมาก อันนี้ผมจะอ่านคำถามแล้วผมจะรีวิวไปในตัวนะครับ ตามผู้ใช้จริงๆนะครับว่าในปี 2022 มันคุ้มไหม แล้วก็ถามว่ากล้องหน้านี่เลนส์ ultra wide นี่มัน 12 ล้าน สามารถถ่าย IG Story ได้ไหม คุ้มดี ผมว่ามันถ่ายได้ครับ ถ่ายได้สวยงามมาก มันเหมือน iPhone เลยครับ ถ่าย Story คือโอเคมากครับ ผมรู้สึกว่าถ่าย Story คือมันดีมากครับในการใช้งานของผมนะครับ โอเคครับสาย Story คือคุ้มแน่นอนครับ เอามาถ่าย Story แล้วก็กล้องหน้ามันมี Center Stage นะ เวลาเราสอนหรือว่าเราใช้ใน Google Meet Zoom เนี่ย เวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ มันสามารถติดตามหน้าจอตามหน้าของเราได้ครับ หรือว่าถ่ายในฟิลเตอร์ของ IG ก็คือดีมากนะครับ พี่คะ CPU ตัวนี้สามารถเล่นเกมได้ไหม เล่นเกมค่ายอื่นแรงไหม พวก PUBG ROV อ๋อ ก็คือหายห่วงปรับสุดได้ครับ ROV ปรับลื่นไหลลื่น PUBG ไหลลื่น Genshin Impact เนี่ย Genshin Impact นี่ถือว่าโอเคมากครับผมรู้สึกว่าดีมากครับผม แล้วมีคำถามว่าตัดต่อดีไหม ตัดต่อวิดีโอใช้โปรแกรมไหนครับ ผมใช้ตัว Luma Fusion นะครับในการตัดต่อกับตัวนี้ ถ้าใครตัดต่อผมแนะนำว่าเป็นความจุ 256 ดีกว่านะครับ ตัว64จิกไม่แนะนำครับ เพราะว่าตัดต่อมันตัดต่อได้อยู่แต่มันก็น้อยครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับ ถ้าใครตัดต่อจริงจัง Luma Fusion ก็ถือว่าเหลือๆอยู่ครับ CPU A13 Bionic ตัดต่อวิดีโอก็ถือว่าดีมากครับผม แต่ความจุควรเป็น 256 ครับ ก็ราคา 16,900 บาทครับ แล้วก็หน้าจอควรติดฟิล์มแบบไหน ผมส่วนตัวนะ ผมชอบฟิล์มแบบกระจกครับ เพราะว่าเล่นเกมการทัชถือว่าดี แต่ถ้าใครขีดเขียนกับ Apple Pencil รุ่น 1 ตัวนี้นะครับ ก็ใช้แบบกระดาษถือว่าโอเคนะครับผม หน้าจอรองรับ HDR ใน YouTube ไหมไม่รองรับนะครับ ผมเปิดใน YouTube มันไม่รองรับครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดให้ดูก็ได้ว่ามันรองรับจริงไหมนี่ สีสันก็คือโอเคมากครับผม มี True Tone ด้วยนะครับ ก็คือวัดแสงปรับแสงนี่ครับ ปรับได้ 4K นะครับ แต่ไม่มีตัว นี่ครับ จะไม่มี HDR นะครับ นี่เลย ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มีนะครับ ก็คือปรับได้ 4K ครับ แต่ไม่มี HDR นะครับ ดู Netflix ชัดไหม ชัดนะครับผม ดู Netflix ก็คือว่าชัดมากครับ แล้วก็ความจุ 64 จิกเนี่ยพอครับ คนถามมาเยอะมากความจุ 64 จิกพอกับการเรียนไหมพอแน่นอน 100%ครับ ในการใช้งานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมชิปเป็น A13 สามารถใช้ได้นานแน่นอนที่ผมพูดก่อนนี้แหละคำถามนี้เยอะมากครับโดยรวมนะครับผมว่ามันโอเคมากครับในการที่ผมใช้งานมาความรู้สึกของผมนะครับ ผมใช้งานมาตลอดที่ผมมันเปิดตัวมา ผมรู้สึกโอเคมาก คุ้มนะครับกับราคาที่เราจ่ายไปราคานี้ผมเนี่ยเลยครับว่าจะเป็นการใช้งานในการเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงตัดต่อ หรือว่าเรียนครับทำงานจบราคาโคตรดีผมให้ 10 เต็ม 10 กับรุ่นนี้เลยครับผมมันคุ้มมากครับตัว iPad Gen 9 เป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับผมว่าคือไม่เสียดายตังค์ที่ผมใช้งานมา ตัวนี้เป็นสี silver นะครับนี่ที่ผมใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานมาผมใส่เคสก็คือตัวนี้ไม่คำถามเยอะอยู่ครับใส่เคสอะไร อันนี้ผมของยี่ห้ออีกินนะครับ ราคาก็ไม่ถึง 400 ครับแต่ตอนนี้ราคามัน up เกือบเกือบ500 แล้วนะครับผมนี่เลยนี่เลยครับกล้องก็ถือว่าสวยงามเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปให้ดูแล้วกันว่ากล้องหน้ามันเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ผมจะเอากล้องหน้าถ่ายวิวแล้วกันครับ นี่ครับ ดูนะครับว่าเอากล้องหน้าถ่ายวิวนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ เอากล้องหน้าถ่ายนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ ถือว่ากล้องหน้าก็ดีนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังนะครับ อันนี้คือกล้องหลังครับ ถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงมันก็คือดีจริง ๆ ครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันอาจจะรูปทรงแล้วแหละโบราณ แต่ก็รับได้กับราคาที่เราจ่ายไปประมาณนี้นะครับ ผม แล้วก็ตัวเสียงนะครับก็คือดีมาก แต่มันอาจจะไม่ดีเท่ารุ่นพี่ แต่ผมเชื่อมต่อผ่านลำโพงบลูทูธคือเสียงดีมากขับเสียงคือดีครับผมแล้วก็ทุกอย่างมันดีอ่ะ มันไม่อยากจะพูดว่าไงอ่ะ ผมไม่ได้อวยนะ อันนี้ผมพูดความรู้สึกตัวเอง ผมว่าราคาเนี้ยมันคุ้มจริงครับในการใช้งานของผมนะ ว่าจะเป็น YouTube ตอบ LINE ตอบ Facebook เล่น IG เล่น Twitter เล่นเกม ทุกอย่างมันจบครบนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ทุกอย่างอย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดอะไร subscribe คลิปช่องของผมด้วยนะครับ และกดเป็นกำลังใจ ขอติชมผมได้นะครับ ผมจะพูดไม่ชัด และผมอาจจะพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วย แต่ในปีนี้ผมอาจจะทำคอนเทนต์ให้เยอะ แล้วก็จะมีอะไรก็ปรับปรุงผมได้นะครับ น้อมรับทุกอย่างที่มันผิดพลาดสำหรับในปีนี้ หรือปีหน้าก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามของช่อง P ด้วยสำหรับวันนี้นะครับ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ